มณีสาย ศูนย์ศูนย์แปด สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้ครับ ก่อนรับชมคลิปก็รบกวนเพื่อนๆกด ไลค์แล้วก็กดติดตาม ให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ วันนี้จะมารีวิวโต๊ะสนุกที่ผมทำเอง ก็ได้ทำเล่นได้เดือนสองเดือนละ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวง่ายๆ ถ้าเราต้องการที่จะทำไว้เล่นที่บ้าน กับสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ โต๊ะเราก็ตีขึ้นมาเอง ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องทำ พวก พื้นฐานก่อน ก็คือพวก ตีขาโต๊ะ ยึดติดให้มันแน่นเสร็จแล้ว เราก็จะ ใช้ไม้ ไม้อัดนะครับ ประมาณ สิบมิล ตัด ตัดแล้วก็ทำให้เป็นสี่เหลี่ยม พื้นด้านล่าง ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ เจาะรู ให้ครบ ทุกรูนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการ ตอนนี้ไม้ไม้อัดตรงนี้ ประกบกันสองชั้นนะครับ มันมันจะมีความหนาอยู่ มันจะมีความหนาอยู่ ด้านล่างคือจะเป็น ตัวแรก แล้วก็จะมีขึ้นมาชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามจะเป็นสามชั้น ความหนาสิบมิลนะครับ แล้วก็ ทำขึ้นมายกสูงขึ้นมา กันลูกไม่ให้ลูกออก ตรงตรงชิ่งตรงนี้ เนื่องจากมันเป็นโต๊ะเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ชิ่งที่เขา เล่นๆกันทั่วๆไป ก็เลยใช้เป็นยางในรถสองชั้นเอามาประกบใส่ ยิง ตรงนี้เพื่อให้ชิ่ง มีชิ่งสามารถที่จะเล่นได้ หลังจากที่เอามาประกบแล้วเราก็ ตรงนี้ ทำให้มันโค้งๆนิดนึง เพื่อรับกับรูที่เราเจาะไว้ เสร็จแล้วหลังจากที่เรา ตีพื้นเสร็จ วางทับเสร็จแล้ว เจาะรูเสร็จแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนคือ ผ้าครับ ผ้านี่สั่งมา ไม้นี่สั่งมา ลูกนี่สั่งมา เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำเองได้ ผ้ามาปุ๊บ ก็เอามา หุ้ม พื้นข้างล่างก่อน เสร็จแล้วก็ มาหุ้มข้างบน พร้อมกับยิงให้เรียบร้อย แล้วก็มาร์กจุดต่างๆครับ ลูกเขียว ลูกแดง ลูกดำ ลูกทุกๆลูก ให้มันเป็นจุด ซึ่งโต๊ะนี้เป็นโต๊ะเล็กนะครับ ก็เลยใช้แค่หกแดงพอ เอาไว้เล่นกับครอบครัวที่ อยากให้ห่างจากมือถือสักพักก็ยังดี ฝึกเขา แล้วก็ฝึกตัวเองด้วย เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเก่ง ก็เลยมารีวิวตรงนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สามารถทำเองได้ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขา ถ้าโต๊ะขนาดนี้ผมว่าเกือบหมื่นแล้วครับ หรืออาจจะหมื่นนิดๆ เคยสอบถามไปแล้ว ง่ายๆเนี่ย ยี่สิบบาท ร้านยี่สิบบาท จัดมันเลย ลูกลงแล้วก็เด้งมา เราไม่ต้องไปลอยแล้วก็ให้มันสวยงามก็ได้ เราเล่นที่บ้านของเรา กับสมาชิกที่บ้าน ตะกร้ายี่สิบบาท ร้านยี่สิบบาท จัดไปเลย ข้างล่างก็หาเหล็กหาอะไรมาทำเป็นที่ห้อย เอาไว้ห้อยไม้สนุกตัวที่เราไม่ได้เล่นนะครับ ก็สวยงามประมาณหนึ่ง แต่ไม่สวยงามเหมือนกับที่เขาทำขายกัน แต่เราสามารถที่จะยังไงล่ะ ให้มีกิจกรรมครอบครัวของเราได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆประมาณนี้ ถ้าใครสนใจที่จะจะทำไว้เล่นเองที่บ้านก็ประมาณขั้นตอนประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ก่อนจบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ